ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดูแลคุ้มครองความไม่ปลอดภัยนะคะ ในการใช้ชีวิตกันบ้างค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะปัจจุบันนี้ให้ความสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นต้องไม่พลาดสำหรับการที่จะพิจารณาหากรมธรรม์คุ้มครองค่ะ โดยทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ชูกลยุทธ์ Health 5.0 ความคุ้มครองสุขภาพที่เข้าถึงได้ทุกกลุ่มค่ะคุณสาระร่ำซามประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า เมืองไทยประกันชีวิตเปิดตัวกลยุทธ์ Health 5.0 มุ่งเน้นที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์บริการและนวัตกรรมความคุ้มครองสุขภาพ ที่เข้าถึงได้และเท่าเทียมในทุกกลุ่ม ครอบคลุมทุกเพศทุกวัยและทุกบทบาทของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีครอบครัว LGBTQ+ หรือว่าวัยทำงาน วัยเกษียณ เจ้าของกิจการ พนักงานออฟฟิศ หรือว่าฟรีแลนซ์ค่ะ เมืองไทยประกันชีวิตยังได้จัดทำแคมเปญ A True Story ผ่านการถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากลูกค้าในหลายแวดวงนะคะ ซึ่งมองถึงความสำคัญของการเลือกซื้อความคุ้มครองสุขภาพค่ะ
เมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยมีความพยายามที่จะทำเรื่องของตัวความคุ้มครองสุขภาพ ที่หลักการก็คือว่าอยากจะพยายามทำออกมาให้ตอบโจทย์ของคนไทย ทุกๆคนนะฮะในเรียกว่าไอ้ตัว 5.0 ก็คือว่ามอง ในมิติหนึ่งคือเรื่องของ generation แล้วก็รวมถึงในมิติอื่นๆ เช่นเรื่องของ เรียกว่าการที่ว่ากำลังในการที่จะซื้อเบี้ยก็มีเนี่ยนะครับหรือว่าในมิติที่เรียกว่าเป็น persona ก็คือว่าในแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีไลฟ์สไตล์มี character ที่มีความต้องการที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นโลกในวันนี้เนี่ยคือการที่ทำยังไงที่จะก้าวข้ามไอ้แบบประกันเดิมๆออกมา ไม่ได้หมายความว่าเดิมจะหายไปนะครับ มันก็จะมีแบบที่เรียกว่าใช้ได้กับทุกคน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการเฉพาะตัวเนี่ยนะครับก็จะมีมากขึ้น
ล่าสุดเมืองไทยประกันชีวิตเปิดตัวโฆษณาชุดใหม่ค่ะ Life State นะคะ ทุกช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ โดยมีคุณเบลล่ารานีแคมเปญมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความคุ้มครองสุขภาพ Elite Health Plus และ D Health Plus คุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่าย และสามารถเลือกซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมได้ตามความต้องการด้วยค่ะ
เป็นประกันที่ตอบโจทย์คนทุกกลุ่มเลยนะคะ ให้สามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบความต้องการได้โดนใจอย่างทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ